อ่ะพี่
อือหืออะไรกันนะครับมด
กระดาษซับมันไงเห็นหน้าพี่แล้วหนูอยากจะกินไข่เจียวมากตอนนี้ทนไม่ได้
โอ้ตายละพี่ก็รู้สึกเซ็งเหมือนกันเลยอะมดนี่พูดถึงนะพี่เองก็พยายามเปลี่ยนโฟมล้างหน้ามาหลายยี่ห้อแล้วนะไม่ค่อย work อะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ตามโฟมล้างหน้าอย่างเดียวไม่พอคือมันต้องมีหลายอย่างควบคู่กันไปนะพี่
ครับ อืม เหรอพูดถึงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ไปใช้เยอะๆกับแบบผู้หญิงที่เขาใช้เยอะๆร้อยแปดพันเก้าพี่ก็ไม่ไหวนะเปลืองตังค์ด้วยอะ
อืม ไม่ขนาดนั้นพี่คือแค่พี่ฉลาดเลือกนะเลือกสินค้าหรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีกับตัวเราแค่นี้หล่อเนียบเลยพี่เอ้ย
เหรอ ครับ ครับ อืมเอาเข้าจริงมองไปมองมาพี่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นเมโทรนะครับยังใช้คำนำหน้าว่านายแมนเต็มร้อยนะมันเกินไปไหมอะ
อืม พี่ตั้มคิดมากคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายนะใครๆเขาก็หันมาซื้อเครื่องสำอางดูแลตัวเองทั้งนั้นแหละพี่
ครับ อืม
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่าไปคิดเยอะใครๆก็อยากดูดี
เขาทำกันยังไงบ้างเอ่ย
อย่างแรกเลยนะพี่ต้องหยุดความมันบนใบหน้าก่อนพี่ตั้มคราวนี้มันมีหลายขั้นตอนแล้วก็มีหลายวิธีการค่ะยังไงเราไปชมสกู๊ปกันก่อนดีกว่า
อืม ครับไปชมกันครับ
หน้ามันเป็นภาวะพบได้บ่อยในช่วงวัยรุ่นค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนเพศไปกระตุ้นต่อมไขมันให้ทำงานมากขึ้น แต่บางคนถึงจะพ้นวัยรุ่นมานาน แต่ก็ยังหน้ามัน อาจเป็นเพราะว่าปัจจัยอื่น เช่นความเครียด การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศ ความร้อน และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะสม ปัญหาที่พบคู่กันของคนหน้ามันก็คือ รูขุมขนกว้าง ซึ่งจะสัมพันธ์กับปริมาณไขมันที่ผลิตจากต่อมไขมัน และหลั่งออกสู่ผิวหนัง ถ้าขจัดออกไปไม่หมดในแต่ละวัน ก็จะเกิดการอุดตันและเป็นสิวตามมาค่ะ
และนั่นเป็นเพียงเกร็ดความรู้ที่เรานำมาฝากนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ลึกรู้จริงนะคะวันนี้นะคะเรานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วค่ะแพทย์หญิงกุมุทนาถ จันทร์ประภาพค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอดิวค่
สวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องมันๆค่ะคุณหมอ
โอเคค่ะ
ครับ
นะคะจะถามคุณหมอค่ะว่าเอ๊ะอาการหน้ามันเนี่ยมันเป็นยังไงต้องหน้ามันขนาดไหนถึงเรียกว่าหน้ามัน
อืม
คือหน้ามันเป็นประเภทของผิวอย่างหนึ่งอะค่ะน้องมดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออ่าปกติเนี่ยเราจะดูที่แก้มว่าคนเป็นผิวประเภทไหน
ตรง
ครับ
นะคะ
แก้มอ่า
ถ้าเกิดว่า ลูบไปแล้วเนี่ยแก้มปกติไม่ควรจะมัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าลูบไปแล้วเนี่ยมีน้ำมันติดออกมาเนี่ยก็คือแสดงว่าแก้มก็คือเป็นคน
หน้า
เป็นคน
ผิวมัน
มัน
ผิวมัน
นะคะ เป็นคนผิวมัน
อืม
ครับ
นะคะ ก็คือจะดูที่แก้มเป็นหลักค่ะ
ดูที่แก้มเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วสาเหตุล่ะครับคุณหมอของอาการหน้ามันเนี่ยมีมาจากอะไรได้บ้างครับ
สาเหตุอืม
เอ่อผิวที่หน้าเราเนี่ยนะคะมีต่อมไขมันอยู่ใหญ่ที่สุดในร่างกายละนะ
ครับ
เยอะที่สุด
คะ
อืม
เยอะที่สุดในร่างกายละแล้วก็มันก็เชื่อมอยู่กับรูขุมขนนะ
ใหญ่ที่สุดตรงนี้อืม
ครับผม
คะ ไขมันเนี่ยก็จะถูกผลิตออกมา แล้วก็ถูกปล่อยออกมาทางรูขุมขนเพื่อเคลือบผิวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คนที่หน้ามันก็แสดงว่าเป็นคนที่ มีต่อมไขมันพวกเนี้ยเจ้าพวกเนี้ยเยอะแล้วก็ใหญ่นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันขึ้นเกี่ยวกับอุณหภูมิไหมครับคือการหน้ามันเนี่ยต่อให้อยู่ห้องแอร์อากาศเย็นเนี่ยถ้าคนหน้ามันก็ยังคงมันไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังคงมัน
อืม
น่า
อยู่
ยังมันเหมือนกันเลยครับ
สงสารจังเลย แล้วมีตัวไปกระตุ้นไหมคะคุณหมออยู่ดีๆอาจจะสมัยก่อนเคยไม่ใช่คนหน้ามัน
<chuckles> อือฮึ
มีอะไรไปกระตุ้นทำให้กลายเป็นคนหน้ามันเป็นไปได้ไหมคะ
เอ่อ ปกติก็ไม่อะนะคะ พวกนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์อยู่แล้วอะนะคะ
อืม
ว่าถ้ามีเป็น เป็นคนที่ อ่า คุณพ่อคุณแม่หน้ามัน ก็มักจะหน้ามันตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเกิดว่าดูแลผิวดี
ค่ะ
หมายความว่าล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีในการบำรุงผิวเนี่ย
ค่ะ
หน้าที่มันเนี่ยก็อาจจะมันน้อยลง อันเนี้ยได้
อืม
แต่ว่าอยู่ดีๆ เอ่อ ไม่เคยมันเลย แล้วก็วันดีคืนดีก็มันขึ้นมาซะงั้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอนะคะ
ค่ะ งั้นแปลว่าที่มีความเชื่อที่เขาเคยคุยกันว่าถ้ากินอาหารมันๆ
อ๋อ
ครับ
น่าจะมันอย่างเงี้ยแปลว่าไม่
ไม่ค่ะ
ครับ
จริงละ
ไม่ค่ะมันไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับที่ผิวอย่างนั้นเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวกัน ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีคนไข้มาถามบ่อยเลยค่ะ เวลาตรวจคนไข้ผิวหนังอะนะ
ค่ะ
ครับ
คะว่าไขมันในเลือดสูงแต่หน้าแห้งๆ จริงๆมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะไม่เกี่ยวกันเลยอะค่ะค่ะค่ะ
<laughs> คนละอาการเลยนะครับอืมมันเหมือนกันแล้วถ้าเป็นกิจกรรมของของสมาชิกหรือว่าเป็นของเอ่อเอ่อผู้ชมนะครับเช่นออกกำลังกายเยอะๆหรือไปอยู่ในที่อากาศร้อนๆเนี่ยมีผลทำให้การขับไขมันหรือว่าความมันบนใบหน้าเยอะขึ้นไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ครับ
ในที่ที่อากาศร้อน นอกจาก เอ่อ นอกจากจะมีลักษณะไขมันที่มาเคลือบผิวมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันจะยังเห็นชัดมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ด้วยลักษณะการที่มีแดดส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี มี มีตัวไขมันเยอะขึ้น เคลือบมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เห็นชัดมากขึ้น
อืม
คือคนหน้ามันเนี่ยเวลาเรามองไปเราจะรู้เลยนะพี่ตั้มว่าคนเนี้ยหน้ามัน
ครับ ครับ
คือคือหน้าเขาจะมันน่ะ
เออ
เออ
แล้วก็คือไม่ใช่ว่ามีข้อเสียอย่างเดียวนะคะคนที่
เห็นอะ ครับ
คนที่หน้ามันเนี่ยโอเคจริงอยู่ ก็คือหน้าจะมันเป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ดูจะมีลักษณะรูขุมขนกว้าง แต่ข้อดีก็คือน้ำมันเนี่ยมันเป็นตัว มอยเจอไรเซอร์ ทางธรรมชาติ
อื
เป็นตัว
ม
อ๋อ
ให้ความชุ่มชื้นทางธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่เหี่ยว
ครับ
ใช่
นะ
เพราะฉะนั้นถูกเลยเพราะฉะนั้นคนที่หน้ามันเนี่ยจะไม่ค่อยเหี่ยว
เอาแล้วครับ
ถ้าเทียบกับคนหน้าแห้งนะคะ
โอ้คุณหมอค่ะแต่สาวๆอย่างเรามันเลือกไม่ถูกอ่ะ
<laughs> ครับ
คือมันเลือกไม่ถูกว่าแบบ
ครับ
<laughs>
ว่าจะยังไงดีเนาะครับ
อยากให้หน้ามันเออมันแต่บางบางคนมันมันจนจน
จนมากไปใช่จะเป็น
จนเป็นปัญหาอ่า
ครับ
ปัญหาค่ะ
สิวไงสิวจะมา
ใช่คราวนี้ต้อง
ใช่
เยอะ
ถามคุณ
เลยค่ะ
ครับ
หมอต่อค่ะว่า
ค่ะ
ปัญหาหน้ามันเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
มีลักษณะแตกต่างกันไหมและมีเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์
ครับ
อือฮึ
แตกต่างกันไหมคะคุณหมอ
ครับ
คือถ้า ถ้าแบ่งเพศอะนะคะก็
ค่ะ
ก็ต้องใช้ฮอร์โมนมาจับละ คือเราต้องรู้ว่าตัว
อืม
ตัวต่อมไขมันใต้ผิวเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นได้ด้วยฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพศชายจะเป็นสิวได้มากกว่าเพศหญิงนิดหน่อยอะไร
อืมครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฮอร์โมนเพศหญิงก็ยังเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศชายได้เพราะฉะนั้น
อืม
จุดสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ต่างกันนัก คือคนที่หน้ามันก็หน้ามันได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ
ครับ
อืมโอ้ตอนแรกพยายามจะลิงก์เลยนะว่าอ๋อผู้ชายหน้ามันได้มากกว่าเขาเลยบอกว่าเวลาเลือกแฟนผู้หญิงอะให้เลือกเด็กๆ
ครับ
<chuckles>
ไว้เดี๋ยวหน้าผู้หญิงล้ำหน้าก่อนไงเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะแก่ยากกว่า
<laughs> ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเหมือนกันไม่เกี่ยวว่า
ไม่เกี่ยวกัน
คือคนที่
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเพศนะคะ ก็คือ
ไม่เกี่ยวกับเพศ
หน้ามันได้ทั้งสองเพศ
อืม
เป็นสิวได้ทั้งสองเพศนะคะ
ครับ แล้วถ้าพูดถึงรูขุมขนล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงนี่เหมือนกันไหมครับ
เอ่อ โดยธรรมชาตินะคะผู้ชายจะผิวหยาบกว่านิดหน่อยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
มีลักษณะรูขุมขนที่กว้างกว่าเล็กน้อย
ครับ
นะคะ แล้วก็เวลาที่หน้ามันเนี่ยจะยิ่งเห็นรูขุมขนที่กว้างเนี่ยชัดเจนมากขึ้น
เห็นชัดกว่า
อ๋อ เห็นชัดกว่า
ครับ
เออ นะคะ หน้ามันส่งผลอะไรตามมาบ้างคะคุณหมอ
อันดับหนึ่งเลยคือโรคผิวหนังยอดฮิตนะคะ ก็คือสิว
สิว
สิว
นะคะ
เออห้าม
ครับ
แน่นอนก็คือพอต่อมไขมันมีขนาดใหญ่ผลิตไขมันออกมาเยอะ
ยาก
แต่รูเปิดมันขนาดเท่า
ครับ
อืมค่ะ
เดิม มันก็อุดตันทำให้เป็นสิวอุดตัน พอเป็นสิวอุดตันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เชื้อแบคทีเรียบนผิวมันก็มากขึ้นมากขึ้น มันก็กระตุ้นให้เป็นสิวอักเสบนะคะอันนี้ก็คืออันดับแรกเลยคือเรื่องของสิวนะคะ
เออ ค่ะ
ครับ
เรื่องที่อันดับต่อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโรคผิวหนังละบางประเภทที่
ครับ
อืม
สัมพันธ์กับความมันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นมันจะมีโรคบางประเภทที่เป็นรังแคที่หน้ารังแคที่ศีรษะ
รังแคที่หน้าเหรอคะคุณ
ครับ
ใช
หมอเป็น
รังแค
่
ยังไงอะคะ
ที่หน้า
จะเป็นในตำแหน่งที่มีไขมันผลิตออกมาเยอะนะคะ เช่นศีรษะเราเนี่ยมีไขเป็นต่อมไขมันเยอะ
อืม
อืมครับ
นะคะ ตามคิ้วตามร่องร่องแก้มนะคะ ก็จะมีมีผื่นขึ้นมาได้
อืม
เป็นสะเก็ดมันๆเลยขึ้นมาอันนี้ก็
ครับ
เหรอ
เป็น
ครับ
อืม
เป็นรังแคที่หน้ารังแคที่ศีรษะเกิดจาก
ค่ะ
เกิดได้ในคนที่ผิวค่อนข้างมันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ไขมันที่เคลือบอยู่บนผิวเนี่ยมันเป็นอาหารของเชื้อราและแบคทีเรียบางตัว
อื ม
เพราะฉะนั้น
โอ๊ยฟังแล้วน่ากลัวจังเลย
นะ
<laughs>
อะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหน้าร้อน ช่วงที่มีอากาศร้อน แล้วก็ช่วงที่มีความอับชื้น แล้วก็มันมากๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะสาสามารถทำให้มีการติดเชื้อราบางชนิดของผิวได้นะคะ
ครับ
โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะ
ต้องรักษาความสะอาด
จริงๆมันก็ไม่น่ากลัวหรอกค่ะน้องว่ามันรักษาง่าย
นะครับ
แต่ว่ามันมีขึ้นมาได้แค่นั้นเอง
ครับ
ต้องถามคุณหมอต่อเนื่องค่ะว่า
นะคะ ค่ะ
คนที่เป็นสิวที่หลัง
อ่าค่ะ
เกิดจากความมันเหมือนกันไหมคะ
คือที่หน้าที่หลังที่หน้าอกเป็นตำแหน่งที่มีต่อมไขมันเชื่อมกับรูขุมขนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่
อ๋อ
อืม
ยคนที่เป็นสิวที่ตัวกับสิวที่หน้ามันก็ลิงก์กันคือเป็นได้
ครับ
อืม
ทั้งคู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับความมันไหมก็เกี่ยวนะคะ
ครับ ครับหมอครับแล้วความมันครับจะเกี่ยวกับผลของการที่จะมีตุ่มหรือต่อมไขมันเมื่อมีอายุเยอะๆไหมครับคนที่หน้ามันมากๆแปลว่าก็จะมีโอกาสในการมี
ค่ะ
เอ
ต่อมไขมันหรื่อตุ่มไขมันเยอะใช่ไหมครับ
อ ก็มีมีคนถามแบบนี้เยอะนะคะ
ครับ
แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกัน
อ๋อครับ
คือคนที่มีต่อมไขมันโต เป็นเป็นตุ่มขึ้นมานูนๆสีเหลืองๆขึ้นมาตามอายุนะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นตามอายุกรรมพันธุ์เชื้อ
อ
ครับ
ชาติเลยนะคะ
ืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับความมันในตอนวัยรุ่นแต่อย่างใดนะคะ
อืมคนที่เป็นผิวแห้งก็ยังคงมีโอกาสเป็นเหมือนกัน
อืม
แน่นอนค่ะเป็นได้ค่ะ
อืม
อืมคุณหมอคะ
ครับ
มันแค่ไหนถึงจะเรียกว่าอยู่ในระดับที่ไม่ไหวแล้วคะคุณหมอ
อันอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะว่าไม่ไหวแล้วคือคนแต่ละคนเนี่ยไม่ไหวเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืมมันวัด อืม
แต่เอาว่าล้างหน้าปุ๊บมานั่งแป๊บเดียวไม่เท่าไหร่มันเลยนี่ก็คือมันจริงนะคะ
ค่ะ มันเลย มันจริงอืม
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเราก็ให้ล้างหน้าวันละสองรอบ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มันมากๆจริงๆเนี่ยก็คือล้างหน้าปุ๊บแค่ชั่วโมงเดียวก็มันอีกแล้วเนี่ยมันก็คือแสดงว่ามันมากๆจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ คุณหมอคะ คนที่หน้ามันเนี่ย ตามแขนขาเนี่ย เขาจะมันด้วยไหมคะ?
เอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ
ค่ะ
ต่อมไขมันใหญ่ที่สุดอยู่ที่หน้านะคะแขนขาเนี่ยมีไหมมีแต่น้อยลงนะคะ
ครับ
อืม
ขนาดเล็กกว่า
ครับ
ปลายแขนปลายขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นสิวหรอกนะคะฝ่ามือฝ่าเท้าไม่มีต่อมไขมันเลย
ค่ะ เออ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละที่บนร่างกายเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คนเราจึงเป็นสิวที่หน้าได้มากที่สุดนะคะรองมา
อืม
ครับ
ก็เป็นอกกับหลังนะคะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
อืมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็พอจะทราบแล้วนะคะพี่ตั้มว่าเอ๊ะหน้ามันเป็นยังไงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับผม เกิดจากอะไร ครับ
หน้ามันแล้วเนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะคะคำถามยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
ความรู้ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ กลับมาพบกันช่วงหน้าในรายการ Giff Me Five ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ